อือหือโอ้โหเต็มแผงดอกนี้สองร้อยสามสิบแปดแล้วเต็มแผงโอ้โหดอกนี้สองร้อยห้าเฮ้ยโอ้โหอย่างนี้เซ่สุดจริงครับผมโอ้โหเก็บคาราเบล super mega สองพันแปดร้อยสี่สิบห้าครับผม
私の名前はチームです。
เอาละครับผมนะก็ขอยกมือกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่หน้าตาดีด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องแอดกี้นะครับผมเออวันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าเกมมาจองวีสองนั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมนะแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งมุ้งมิ้งนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับมาครับผมนะอ่ะวันนี้ก็ทัวร์มาที่สองร้อยห้าสิบ
可以看到你的牌了哦。
สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ดูเพื่อความสนุกสนานนะครับผมดูเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับ
快点吧，
อ่ะก็ขอเริ่มต้นที่
我的花都碎了。
เบสสามนะครับผมพร้อมกับหมุน auto สามสิบทีนะครับ
二条，
แล้วก็มาดูมาลุ้นด้วยกันนะครับว่าเกมนี้จะปังหรือจะเจ๊งนะครับผมนะจะเดือดสักแค่ไหนกันนะครับผมนะต้องแบบดุดันไม่เกรงใจอะไรครับเนี่ยอ้วกดีกว่าไหมอ่ะหาผ้ามาเช็ดดีกว่านะครับผมนะซักจะเลอะเทอะเลยนะครับผมมาครับผมจังหวะนี้ยังไงไหลไหมคูณสามแล้วอือหือถงไหลต่อครับแล้ววายมาสี่ตัว
五条，东园一点红，全中。
โอ้โหครึ่งแผงคูณห้าแล้วจังหวะนี้ยังไงมีไหลไหมไม่มีนะครับผมโอ้โหไม่สุดเลยครับมาจองไม่สุดเลยก้อนโตเก้าสิบเจ็ดนะครับผมนะสำหรับเบสสามก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับก็ถือว่าได้อยู่นะยังไงครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะเกลือไปถึงไหนครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาหน่อยครับปึ๊บปึ๊บโอ้โหยี่ถงนะครับผมนะจังหวะนี้ยังไงอือหือเถี่ยวลงต่อนะครับผมแล้วไปป่านโอ้เดี๋ยวสามไม่มีนะครับผมนะเดี๋ยวผมขอคำทุยทำการขึ้นเบรกก่อนนะครับผมนะ
东园一点红，五条。
<laughs> เออพูดติดติดขัดขัดลิ้นพันก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอ้โหปึ๊บปึ๊บโอ้โหโอ้โห scatter เข้าพอดีเลยนะครับผมนะสามตัวอ่ะเดี๋ยวเราก็ได้หมุน free spin อยู่ที่สิบหมุนนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาดูมาลุ้นกันนะครับว่า free spin รอบนี้มันจะได้เยอะไหมหรือจะเกลือนะครับผมนะน่าจะได้อยู่แล้วนะนอกดูทรงนอกเกมก็ไหลดีอยู่นะตรงนี้ยังไงปึ๊บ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 
二条，
ได้อยู่วายมาสองตัวพอดีเลยครับช็อตนี้ไหลด้วยไหมไหลด้วยนะครับผมโอ้โหสองร้อยแปดสิบแปดถึงคูณสิบแล้วไม่ไปต่อวะไม่สุดเลยมาจองไม่สุดเลยเออ เหลือหกหมุนสุดท้ายนะครับผมนะ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับผมห้าหมุนสุดท้ายจังหวะนี้ยังไงสี่หมุนสุดท้ายเข้าไปแล้วถงมีไหลไหม ไม่มี อ้าวเกินปุ้ย เกินปุ้ยไม่ไหลให้เลย เปิบหมุนสุดท้ายนะครับผมนะ วายมาสามตัวอย่างนี้ อือหือสวยครับผมนะสองร้อยแปดสิบแปดไหลไหม โอ้โหไม่ไหล อะไรครับเนี่ย โอ้โหไม่สุดเลยมาจองไม่สุดเลยนะครับผม ก้อนโตสามร้อยนะครับ <laughs> ไม่สุดแต่ก็ได้อยู่แหละเออ อืมมาจองนายคือนาย นายไม่เอาไหนเลยอะมาจองนายไม่สุดเลยอะต้องสุดหน่อยดิ คูณหกแล้วนะเห็นไหม ไม่ถึงคูณสิบสักทีอะพอถึงก็หมดละพอถึงก็ไม่ไหลแล้ว รางวัลรวมอยู่ที่แปดร้อยนะครับผมนะสิบแปด โอ้โหมาจองนายไม่สุดเลยนายรู้ตัวไหมวิจีนเขียวเมื่อกี้ตัวแพงด้วยนะ อือถึงคูณห้าแล้วหยุดเหรอวิโอ้โหแล้ว scatter เขาอีกแล้ว โอ้โหงดงามพระรามเก้าครับผมนะหวังว่าจะไม่เกลือเหมือนรอบที่แล้วนะครับผม อย่าเกลือก็พอนะครับผมนะ อะไรก็ได้ขอแค่ให้ได้ ขอแค่ให้ได้นะครับผมนะ อะไรจะลงมาก็ได้นะครับผม นะมาจองนะ มาหน่อยเหอะหกหมุนสุดท้ายนะครับผมเปิบถงจังหวะนี้ยังไง เปิบโอ้โหเครื่องแพงละมั้งฮั่นสองร้อยเจ็ดสิบสอง คูณสิบละไหลไหมเห็นไหม อะไรทุกคนดูดิ พอถึงคูณที่มันแบบคูณสุดๆของมันอะมันก็ไม่ไปต่ออะ เหมือนมันกักไว้อะ เออมาหน่อยให้สุดหน่อยดิ มาจองนายไม่เอาไหนเลยนะมาจองฮะวันนี้นายเป็นอะไรเนี่ย วันนี้นายคือนายไม่เอาไหนเลยนะมาจอง กูคุยกับใครวะ <laughs> เออ คุยกับใครอะ โอ้โห อาการเป็นเอามากนะครับผมนะหมายถึงผมเนี่ยแหละ <laughs> อ่าแล้วครับผมนะเราก็ได้รางวัลรวมอยู่ที่สามร้อยสามสิบเก้านะครับผมหมุนฟรีรอบนี้รอบที่สอง ก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมนะไม่เกลือ นะครับผมไม่เกลือจนเกินไป เดี๋ยวขึ้นไปเบสสามสิบลองดูนะครับผมนะ กดเองดูบ้างนะครับผมจังหวะนี้ยังไงมาคูณสามแล้วไหลไหมคูณห้าเออโอ้โหเต็มแผงไหลต่ออีกเอออย่างนี้ไหลอีกเออสวยแล้วจีนเขียวแถวแรกมาไหมไม่ได้โอ้โห อืมเย็ดแม่ม <laughs> โอ้ยไม่ ไม่ถึง super mega เลย แต่ก็ได้นะครับเมื่อกี้ได้มาพันกว่าเลยนะอือโอ้โหเต็มแผงดอกนี้สองร้อยสามสิบแปดแล้วเต็มแผงโอ้โหดอกนี้สองร้อยห้าเฮ้ยโอ้โหอย่างนี้เซ่สุดจริงครับผมโอ้โหเต็มคาราเบล super mega สองพันแปดร้อยสี่สิบห้าครับผม อือหือต้องอย่างนี้เซ่ มันต้องอย่างนี้เออ ให้ได้อย่างนี้เซ่ มาครับสี่ร้อยห้าสิบเก้าจังหวะนี้ถึงคูณห้าแล้วก็หยุดตาม step เดี๋ยวไปต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมนะ เปิบอุ๊ย scatter โอ้โหมาบ่อยจัดวันนี้ มันมาบ่อย <laughs> scatter มาบ่อยจัดครับทุกคน แปดหมุนสุดท้ายนะครับผม เจ็ดหมุนสุดท้ายยังไงหกหมุนสุดท้าย โอ้โห สี่หมุนผ่านไปไม่มีอะไรเลย แต่ตอนนี้ยังไหลอยู่นะครับผมนะถึงเรทสิบแล้วเอ้ยไม่ใช่คูณสิบนะครับผม อ่าเห็นไหมถึงคูณสิบแล้วมันก็หยุดนะทุกคนนะดูดิ แบบเหมือนมันกักอ่ะเหมือนแบบ ถึงตัวคูณที่สูงสูงแบบสูงที่สุดของมันมีอ่ะมันก็หยุดนะมันไม่ไหลต่อก็คือมันไม่ได้อ่ะ เนี่ยเห็นไหม บางทีไม่ถึงคูณสิบด้วยซ้ำ <laughs> โอ้เกินปุยเกินปุย เฮ้ยเรา scatter ยังไงอือหือตอนนี้ไหลอยู่นะครับผมนะอย่าอือหือสองร้อยเมื่อกี้ห้าร้อยดอกนี้สองร้อยไหลไหมไม่มีเห็นไหมตาม step ถึงคูณสิบมันก็ไม่ไหล ก็หยุดแค่เนี้ยก้อนโตครับผมนะเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าแต่ก็ได้อยู่เลยนะครับผมนะเออดูกำไรที่ได้มานะครับผมนะ <coughs> กำไรที่ได้มานะครับผมนะแล้วก็หักไปนะครับวันนี้ผมเล่นหมดไป สองพัน กว่านะครับผมนะเออ หมดไป สองพัน กว่าครับ <laughs> ก็ช่างเถอะนะก็ได้กำไรอยู่อ่ะเอาเป็นว่าผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็ดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับนะ ใต้คอมเมนต์นะครับอ่าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Goodbye see you again ครับผม bye bye จุ๊กรู
大家小心。